ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ 0816162366 ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
พุทธอุบาสกตอนที่ 5 ใครถูกใจ ก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
พระเจ้าพิมพิสารทรงถวายพระราชอุทยานเวฬุวันให้เป็นพระอารามคือเป็นวัดพระเวฬุวันมหาวิหารที่ถือเป็นวัดแรกในพระพุทธศาสนา ในที่แคว้นมคธนี้เองพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงได้พระอัครสาวกเบื้องขวาและเบื้องซ้ายคือพระสารีบุตรและพระมหาโมคคัลลานเถระพร้อมกับพระภิกษุบริวารของพระอัครสาวกอีก250รูปฝ่ายของพระเจ้าสุทโธทนะมหาราชได้ทรงสดับข่าวเล่าลือที่ว่าพระสิทธัตถราชปิยศได้ตรัสสู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วและพระองค์ทรงจำพรรษาอยู่ที่วัดพระเวฬุวันมหาวิหารในอาณาเขตกรุงราชคฤห์พระองค์จึงมีรับสั่งให้อำนาจเดินทางไปกราบทูลเชิญพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมายังกรุงกบิลพัสอันหนึ่งในการนี้มีเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกล่าวเพิ่มเติมไว้ว่าพระเจ้าสุทโธทนมหาราชทรงมีพระประสงค์จะให้พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมายังกรุงกบิลพัสจึงมีรับสั่งให้อำนาจผู้หนึ่งกับบริวารอีก 1,000 คนให้เดินทางไปกราบทูลเชิญพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมาโปรดยังกรุงกบิลพัส อำมาตย์ผู้นั้นจึงได้ออกเดินทางไปพร้อมด้วยกันกับเหล่าบริวาร 1,000 ตามพระราชบัญชาที่ได้รับมอบหมายมา ต่อมาเมื่อพวกเขาเดิน ทางไปเป็นระยะทางราว 60 โยชน์หรือ 960 กิโลเมตรจึงได้ไปถึงวัดพระเวฬุวันมหาวิหารในอาณาเขตกรุงราชคฤห์และในเวลาที่อำมาตย์พร้อมด้วยเหล่าบริวารมาถึงนั้นก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับนั่งในท่ามกลางบริษัทเพื่อตรัสพระธรรมเทศนาอยู่ อำมาตย์พร้อมด้วยเหล่าบริวารทั้งหมดเมื่อได้กระทำการแสดงความเคารพต่อพระองค์แล้ว จึงพากันนั่งลงในมุมที่สมควรด้านหนึ่งอำมาตย์ท่านนั้นคิดว่าเราสมควรที่จะงดกล่าวถึงพระราชดำรัสสั่งของพระเจ้าสุทโธทนะมหาราชไว้ก่อน จากนั้นพวกเขาเหล่านั้นทั้งหมดต่างก็นั่งตั้งใจ ฟังพระธรรมเทศนาอยู่จนในท้ายที่สุดพวกเขาเหล่านั้นทั้งหมดต่างก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์และต่อมาก็ได้รับการอุปสมบทด้วยเอหิภิกขุซึ่งถือเป็นการที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประทานการบวชให้ ผู้ทรงจีวรบาทและเครื่องบริขารอันเกิดด้วยอำนาจฤทธิ์มีลักษณะอาการเหมือนกับพระมหาเถระผู้มีพรรษาได้60พรรษาเช่นนั้นครั้นท่านเหล่านั้นได้เป็นพระอรหันต์แล้วก็ไม่ได้กราบทูลให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบถึงพระวาจาของพระพุทธบิดาที่มีพระบรมราชโองการมาคล้ายกันกับว่าได้หลงลืมลงไปพระเจ้าสุทโธทนะมหาราช ทรง คอยสดับข่าวสารนี้อยู่แต่พระองค์กลับไม่ทรงเห็นหรือทราบข่าวใดๆจากอำมาตย์กับเหล่าบริวารกว่าพันคนนั้นเลย ทั้งพระลูกเจ้าก็ไม่ได้เสด็จมา พระเจ้าสุทโธทนะมหาราชจึงทรงตัดสินพระทัยส่งอำมาตย์กับเหล่าบริวารอีก 1,000 คนไปเป็นคณะที่สอง หลังจากอำมาตย์พร้อมด้วยกันกับเหล่าบริวารกว่าพันคนมาถึงวัดพระเวฬุวันมหาวิหารต่างก็ได้มีโอกาสฟังพระธรรมเทศนาของพระผู้มีพระภาคเจ้าเช่นเดิม ทั้งหมดก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วได้บวชด้วยวิธีเอหิภิกขุเหมือนกันกับคณะที่เดินทางมาเป็นคณะแรกและต่างก็ไม่ได้กราบทูลเชิญ พระผู้มีพระภาคเจ้าให้เสด็จไปยังกรุงกบิลพัสอีกเช่นกัน บริวารที่ส่งไปทั้งหมด 9,000 คนทรงเห็นอำมาตย์คนที่สองกับเหล่าบริวารกว่าพันคนได้เงียบหายไปอีกคราพระองค์จึงมีรับสั่งให้อำมาตย์คนที่สามพร้อมด้วยกันกับเหล่าบริวารหนึ่งคนไปอีก โดยผลที่ตามมาก็ยังคงเงียบหายไปเช่นเดิม ในท้ายที่สุดพระเจ้าสุทโธนะมหาราชทรงได้ส่งอำมาตย์ไปทั้งหมดรวม9คนและแต่ละคนต่างก็มีบริวารติดตามไปด้วยอีกคนละ 1,000 คนรวมบริวารที่ส่งไปทั้งหมด 9,000 คนซึ่งอำมาตย์ทั้งหมด9คนและเหล่าบริวารทั้งหมด 9,000 คนเมื่อได้บรรลุพระ อรหัตธรรมเป็นพระอรหันต์แล้ว หาได้มีแม้แต่องค์เดียวที่จะกราบทูลอาราธนาต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเลย ทั้งหมดต่างก็ปล่อยให้เรื่องนี้เงียบหายไปโดยไม่แม้แต่จะส่งข่าวให้ฝ่ายของพระเจ้าสุทโธนะมหาราชทรงทราบเลยพระเจ้าสุทโธนะมหาราชทรงพระดำริด้วยทรงน้อยพระทัยว่าพวกอำมาตย์ที่ส่งไปมีจำนวนตั้งมากมายแต่หาได้มีผู้ใดเลยแม้แต่คนเดียวที่จะจงรักภักดีต่อพระองค์ไม่มีผู้ใดเลยหรือที่จะกราบทูลพระลูกเจ้าให้เสด็จมายังกรุงกบิลพัสนี้พระองค์ทรงพิจารณาที่จะส่งบุคคลอื่นไปอีกทรงเป็นที่หวั่นพระทัยของ พระเจ้าสุทโธทนะมหาราชเป็นอันมาก